ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ Line ID สยาม FC 555 @801 AXIIR ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ Welcome to Siam Channel my friend สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ Siam Channel เองจะมาบอกในเรื่องของเหรียญที่รับซื้อ และก็เหรียญที่มีราคาในตลาดนักสะสมนั่นเองครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าหลายคนที่เป็นนักสะสมมือใหม่นั้น อยากจะทราบข้อมูลที่แท้จริง และเหรียญที่สามารถขายได้จริง เป็นเช่นไรดีครับ เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้เราจะทำการบรรยายให้ละเอียดที่สุดนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับกับ FC แล้วก็ผู้ที่ติดตาม Siam Channel และดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ครับ ทุกคนครับทุกท่านครับ ในส่วนของเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ ใครที่มีเหรียญรุ่นเก่ารุ่นนี้อยู่ในมือนะครับ ท่านลองฟังการบรรยายดีๆ และสังเกตตามที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่นะครับสามารถที่จะพบเจอในสิ่งที่บอกกล่าวนั้น ทางเรายินดีประเมินราคาให้ด้วยนะครับ แน่นอนครับในส่วนของเหรียญที่เป็นเหรียญทองเหลืองรุ่นเก่ารุ่นนี้นะครับ ซึ่งเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีข้อความกำกับอยู่ก็คือภูมิพลอดุลยเดชฝั่งซ้าย ฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 ครับเหรียญรุ่นนี้มีขอบเฟืองหรือเปล่านะครับ ก็ต้องยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นมีขอบเฟืองครับ หลายคนไปเจอเหรียญที่ไม่มีขอบเฟืองในรุ่นนี้มา และส่งประเมินราคามานะครับ นั่นคือเหรียญที่เป็นเหรียญชำรุดนะครับ หรือว่าอาจจะไปตกถังเครื่องซักผ้านะครับ และเป็นหมุนๆและทำให้ขอบเฟืองนี้หายไป ไม่เป็นที่นิยมนะครับในการเล่นของตลาดนักสะสม ในส่วนของเหรียญที่ไม่มีขอบเฟืองนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะนะครับแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ ถ้าคิดว่าจะสะสมแล้วมีมูลค่าสูงขึ้นในภายภาคหน้านั้นเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังของเหรียญสักนิดหนึ่งแล้วกันเนี่ยฮะผมกำลังจะพูดถึงเหรียญที่เป็นรูปลักษณ์แบบนี้ครับ ด้านหลังนั้นจะเป็นภาพตราแผ่นดินแบบนี้นะครับ มีคำว่ารัฐบาลไทย ด้านล่างนะครับพ.ศ. 2500 ครับ เขียนคำว่า 50 สตางค์ครับ เหรียญ50 สตางค์นะครับ จะมีอีกบล็อกหนึ่งนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังก็คือ มีบล็อกพิเศษก็คือเขาเรียกว่าเหรียญตัวอย่าง คือนอกจากที่จะผลิตเหรียญรุ่นนี้ออกมา เขาได้ทำการผลิตอีกรุ่นหนึ่งก่อนนะครับ คือนะฮะรุ่นนั้นนะครับจะมีความพิเศษก็คือ ถ้าทุกคนสังเกตเหรียญที่อยู่ในมือนะครับ ขออนุญาตนะฮะ ชี้แจงให้เพื่อนๆทราบนิดหนึ่ง ถ้าท่านสังเกตดูดีๆนะครับ เหรียญของคุณใครที่มีรุ่นนี้นะครับ ใครที่มีรุ่นนี้นะครับ 2,500 เนี่ยนะครับ 50 สตางค์ทองเหลืองแบบนี้ ถ้าท่านสังเกตดูดีๆนะครับ เข็มตรงนี้ เข็มที่ชี้ลงตรงกลางพอพานเนี่ยถ้าหันเบนมาที่หางอย่างนี้นะครับมาที่หางแบบนี้แบบนั้นแพงครับมีราคาเป็นหมื่นเป็นแสนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับลองสังเกตนะครับเหรียญที่อยู่ในมือของคุณนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญนี้นะครับชี้ลงตรงหางพอพานนั้นแพงทันทีครับนะครับเป็นเหรียญเขาเรียกว่าบล็อกตัวอย่างหลายคนก็ไม่เชื่อนะครับว่าจะมีราคาสูงจริงก็อาจจะบอกว่าข้อมูลข่าวสารนั้นเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องแต่จริงๆแล้วถ้าท่านศึกษาดีๆแล้วจะบอกไว้เลยว่าเหรียญที่นะครับเป็นเข็มตรงนี้ชี้ลงหางพอพานนั้นหายากมากๆครับไม่เชื่อท่านลองหาในมือท่านดูสิครับจะเจอสักเหรียญไหมถ้าเจอผมรับซื้อนะครับในส่วนของเหรียญรุ่นนี้ครับผมจะบอกว่านะครับถ้าเกิดว่าใคร ที่สังเกตเป็นอีกแบบหนึ่งตอนนี้นะครับผมจะมาคลิปนี้นะครับผมจะมาบอก3วิธีการ3แบบที่นักสะสมเล่นหากันและขายได้จริงนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งครับที่เขาหากันก็คือในเรื่องของเหรียญที่มีขนาดเท่ากับเหรียญ1บาทเหรียญนี้ นะครับนี่ฮะที่มีขนาดเท่ากับเหรียญ1บาทเหรียญนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านมี50สตางค์แบบนี้นะครับที่ส่งมานะครับต้องบอกไว้เลยว่าไม่ใช่สักเหรียญเลยก็คือไม่ได้มีขนาดเท่ากับเหรียญ1บาทรุ่นนี้ นะครับคือถ้าอยากรู้ว่านะครับถ้าอยากรู้ว่าขนาดเท่ากันไหมนะครับถ้าอยากรู้ว่าขนาดเท่ากันกับเหรียญนี้ไหมบางคนนั้นเอาประกบแบบนี้ใช่ไหมครับประกบแบบนี้นะครับแล้วเข้าใจว่าเท่ากันไม่ใช่ อย่างนี้นะฮะถ้ามองเห็นอย่างนี้ก็คือไม่ใช่เลยนะครับถ้ามองเห็นขอบที่อยู่ด้านล่างเนี่ยของเหรียญ1บาทปี 2520 เนี่ยไม่ใช่เลยไม่ใช่เหรียญที่ตามหาไม่ใช่เหรียญที่มีราคาแพง อยากรู้ว่าเท่าไม่เท่าขนาดเท่าไหร่ให้ทุกคนทำอย่างนี้นะครับพลิกหลังนี้แล้วตั้งลงกับพื้นแบบนี้ท่านจะรู้ได้ทันทีว่าเหรียญเนี่ยมีขนาดเท่ากันหรือไม่เท่ากันถ้ามีระยะห่างกันแบบนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เหรียญใหญ่ๆแบบนี้มีจริงไหมก็ต้องบอกว่ายืนยันว่ามีจริง นะครับมีระดับปรมาจารย์นะฮะที่เก็บอยู่นะครับแล้วก็เขาก็นะครับมีการประกาศตามหากันด้วยทางเราเองก็นะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีขนาดเท่ากันเนี่ยนะครับก็สามารถขายได้หลายคนไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้เลยก็เกิดการมโนขึ้นมาอย่างเช่นคุณวสันต์เราก็ได้ตอบโพสต์ไปเรียบร้อยละบอกว่าคุณวสันต์นะครับได้โพสต์ขึ้นมานะครับบอกว่า ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยพบเจอเลยนะครับแล้วก็พูดจาหยาบคายนิดนึงนะครับเราก็เลยบอกว่าถ้าเกิดนานไปก็ไปเกิดใหม่นะครับจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาหานั้นมันมีจริงนะครับนะฮะลองสืบถามข้อมูลดูได้นะครับว่า เหรียญ50สตางค์นะครับปี 2500 เนี่ยที่มีขนาดเท่ากับเหรียญ 2520 มีจริงไหมนะครับแล้วท่านจะรู้ว่ามันมีจริงนะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญนะครับในส่วนของเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญ50สตางค์แบบนี้นะครับอีกแบบหนึ่งครับถ้าเกิดว่าใครเจอเนี่ย ผมซื้อเหรียญละ 3,000 นะครับคืออย่างนี้นะครับผมจะอธิบายไล่เรียงเหรียญที่นะครับ ไม่มีราคาหรือว่าไม่ได้รับซื้อก่อนนะครับให้สังเกตดูนะครับทุกคนนะครับในส่วนของเหรียญที่หาง่ายๆและยังไม่ได้รับซื้อคือเหรียญเป็นอย่างนี้นะครับให้สังเกตตามนะครับผมจะบรรยายแล้วนะครับผมจะให้ดูเหรียญด้วยด้านหน้าจะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9มีหัวใช่ไหมครับเขาเรียกกันด้านหลังเขาเรียกว่าตราแผ่นดินใช่ไหมครับคือเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนะครับแต่ถ้าทุกคนเนี่ยนะครับลองหมุนเหรียญดูง่ายๆนะครับหมุนเหรียญดูง่ายๆนะครับหมุนเหรียญดูง่ายๆที่อยู่ในมือของคุณนะครับหมุนเหรียญดูง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญของเพื่อนๆเนี่ยนะครับมีตราแผ่นดินอย่างนี้นะครับลองดูนะครับมีตราแผ่นดินแบบนี้50สตางค์ปี2500แบบนี้รัฐบาลไทยแบบนี้นะครับมีขอบเฟืองไหมมีขอบเฟืองนะครับมีขอบเฟืองเรียบร้อยนะมีขอบเฟืองนะครับมีขอบเฟืองเรียบร้อยเหรียญไม่ได้ผ่าตัดผ่าอะไรมานะครับแต่ถ้าทุกคนหมุนกลับมาอย่างเงี้ย เห็นไหมครับนี่คือเหรียญที่มีราคานี่ครับคือนะครับเขาจะมีก้อยอยู่2ด้านเป็นเหรียญที่เขานะครับปั๊มซ้ำหรือว่าทดลองบล็อกนะฮะเขาทดลองบล็อกคือเขาปั๊มตรงนี้เสร็จนะครับเมื่อก่อนเขาปั๊มตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็เลยเอาอีกด้านหนึ่งมาปั๊มดูว่ามันมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนี่น่าจะเป็นครั้งแรกปั๊มลงไปครั้งแรกคือไม่ชัดใช่ไหมครับแล้วปั๊มครั้งที่2ชัดเจนเขาเริ่มจะใช้บล็อกนี้แล้ว นะครับนี่ฮะที่มีราคาคือเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรียญที่มีหัวแบบนี้นะไม่ใช่เหรียญที่มีหัวแบบนี้แต่ถ้าใครเจอนะครับใกล้ๆแบบนี้นะครับเรานะครับรับซื้อให้นะครับเหรียญหนึ่งก็ประมาณ 3,000 บาทนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่นี่เลยนะครับนี่คือช่องทางติดต่อโชว์อยู่บนหน้าจอนะครับมี ID มี QR Code ให้เรียบร้อยทุกๆคลิปเรามีให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครสอบถามมาว่าติดต่อที่ไหนอย่างไรไม่ให้ ID ไม่ให้ Line เนี่ยเราขออนุญาตไม่ตอบกลับนะครับเราถือว่าท่านไม่ให้เกียรติเรานะครับขอบคุณทุกคนครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับใครที่คิดว่าเหรียญก้อยๆหายากนะครับก้อยๆแบบนี้หายากกด9เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ